เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ Honda Jazz ปี 05 นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย สียังเงางามเลย รถเดิมๆครับ สภาพเดิมๆ เดิมยันแม็กนะครับ แม็กก็แม็กของ Honda ยางดอกดี สีสันสวยครับ สวยงามๆห้องเครื่องเดิมสะอาดคันหน้าบางๆ รูน็อตยังกลม ไม่มีชนหนักครับ เครื่องไม่เทคนะครับ ตามรูปเลยครับตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คห้องเครื่องดีๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักครับ ซอกมุมเดิม ภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะพับเรียบปรับนอนได้ เบาะฝั่งคนนั่งด้านหน้ามีขาดบ้างครับ ตามรูปครับ ขาดเบาะเดียว ก็หุ้มหน่อยก็ได้ครับ หุ้มทางคันก็หลักพัน มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยแผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด มีแอร์แบ็กครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง 55,000 บาทเท่านั้น ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่หนองจอก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ